สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึงนะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะของวันที่ 13 นะก่อนจะไปชมเราก็มาดูผลของวันที่ 12 กันก่อนนะคะ วันที่ 12 น้องหวึงก็ให้เด่นที่ 0 กับ 8 นะคะ พี่น้องจ๋า พิเศษบนนะคะพิเศษบนออก 70น้องหวึงก็เข้าเด่นที่ 0 นะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็มี 07 นะคะ เข้าตัวกลับนะคะ ส่วนล่างออก 80ก็มาเด่นที่ 8 นะคะ พี่น้องจ๋า 80 ก็มาตรงๆนะคะ อันนี้พิเศษเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วน VIP 23 23 ก็หลุดไปนะคะ ส่วนปกติ VIP ว่าสันพี่น้องเอ้ยน้องหวึงก็ว่าผิดเนาะ ส่วนปกติออก 23 23 ก็หลุดไปนะคะ ส่วน 04 ล่างนะคะ ล่างก็น้องหวึงไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าเจาะข้ามนะคะ แต่ว่าในตารางกำลังวันมี4นะคะVIP ออก5ออก15 15 ก็ไม่มีนะคะ มีในตารางกำลังวันมี 5 นะคะ อันนี้ก็หลุดเนาะ ส่วนล่าง VIP ออก 74 ก็หลุดค่ะพี่น้องจ๋า สรุปแล้วฮานอยสูตรวัดใจก็จะเข้าที่ 07 ตัวกลับเนาะของน้องหวึงแล้วก็ 80 ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าไป 2 คู่นะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 13 นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 13 น้องหวึงปรับสูตรใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า สูตรเดิมนี่แหละแต่ว่าปรับตัวเลขให้เลือกมีทางเลือกให้น้อยลงนะคะ พี่น้องจ๋าให้น้อยตัวลงเนาะ ปกติน้องหวึงก็จะให้ไปที่ 12 ตัวเนาะ12 คู่นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้น้องหวึงปรับลงให้เหลือ 6 คู่นะคะ พร้อมตารางกำลังวัดเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็มีชุดกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูแบบใหม่กันนะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ 13 นะคะ ของวันที่ 13 นะคะ พี่น้องจ๋า 13/7 นะคะ ทับ64เนาะ ฮานอย สูตรวัดใจนะคะ เด่นนะคะ พี่น้องจ๋าเด่นวิ่งรูด ก่อนไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับของวันที่ 13 นะคะ น้องบึงก็ให้น้อยลงน้อยคู่ลงนะคะ พี่น้องจ๋า ให้น้อยคู่ลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ของวันที่13ค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ฝั่งนี้น้องหวึงจะให้เป็นตารางกำลังวันเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นจับคู่นะคะพี่น้องจ๋ามา สำหรับของวันที่13นะคะ น้องหวึงก็จะให้เด่นที่1กับ4นะคะพี่น้องจ๋าเด่นที่1กับ4วิ่งรูดด้วยนะคะ สำหรับที่จับคู่ให้นะคะพี่น้องจ๋าก็จะมี4 2เนาะ4 5 4 6 1 4 1 5 1 8นะคะ สำหรับตารางกำลังวันนะคะพี่น้องจ๋าตารางกำลังวันก็จะมี3มี1มี7แล้วก็มี6นะคะ ส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงมีชุดกันให้ด้วยนะคะ ชุดกันนะคะก็จะมี1 2 1 6 7 5นะคะ เดี๋ยวจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ4นะคะก็คือ4 2นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็4 2 1 8ส่วนชุดกันที่ชอบก็คือ7 5นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับแบบใหม่ก็ลงให้น้อยลงนะคะพี่น้องจ๋าลุ้นกันนะว่าเข้าจะเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องสาวหวึงพารวย Channel ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ